โช้คเดิมๆนะครับ ทุกคนไม่ได้แต่งอะไรนะครับ อันนี้เป็นโช้ค pot แท้นะครับ ทุกคนเออสูงก็จะประมาณโช้คมันก็เอาเรื่องนะครับ ทุกคนนี่ ได้นะผมว่าเออได้อยู่นะเออ ก็โอเคกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนท์เลสซิ่งนะครับ ก็วันนี้ผมว่าจะมาแจกทรงรถนะครับ ทุกคนเออจะเป็นโครงไก่ที่เราปั้นนะครับ เออหากก็เริ่มปั้นนะครับ ทุกคนเออแต่ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีพวกท่อหรือว่าพวกอะไรเพิ่มนะครับ ทุกคนเออคือตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพารับชมเบิงธงเออเบิงทรงเออทุยเบิงทรงโครงไก่นะครับเออทุกคนไป let's go โอเคนะครับทุกคนนี่คือทรงรถของเรานะครับ อันนี้จะเป็นโครงไก่นะครับ ทุกคนนี่นี่ดูทรงมันก่อนนี่เอออันนี้เป็นเรียบร้อยสิบไอปีสิบสี่นะครับ ทุกคนเออเราเอามาแปลงเป็น เอส ห้า นะครับ ทุกคนนี่หน้าใหม่ดิจิตอลเอออันนี้ใช้งานไม่ได้นะทุกคนเออเอาเท่เฉยๆนี่อันนี้ก็ตาข้างหน้านะครับ ทุกคนยังไม่ต่อสายไฟสายไฟนะครับ ตาก็ได้จะได้ปกตินะครับ ทุกคนเนี่ยมาดูนะครับ อันนี้จะเป็นโช้คนะครับโช้คเดิมๆนะครับ ทุกคนไม่ได้แต่งอะไรนะครับ แค่ตัดแกนนะครับ ทุกคนแล้วก็ย่นย่นสุดเลยนะครับ ทุกคนเออผมจะย่นสุดเลย เออ แบบไม่มีเด้งนะครับ ทุกคนเออแบบไม่มีเด้ง เออ อันนี้ก็บังโคลนนะครับ ทุกคน อันนี้จะเป็นหน้าแบบเสิร์ชจะออกเสิร์ชเลยนะครับ ทุกคนเออ อันนี้ก็เป็นชุดดำหน้านะครับ ทุกคนเออนี่กาดาวนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น อ่ายางขอบขอบเท่าไหร่วะเนี่ยอันนี้น่าจะ อันนี้จำไม่ได้นะครับ ทุกคนน่าจะ อันนี้ผมใช้เป็นเบอร์สี่สิบห้าทับเก้าสิบนะครับ ทุกคนเออชุดดำหน้านะครับ ทุกคนอันนี้ ข้างหลังก็เป็นโช้ค pot นะครับ ทุกคนนี่เดี๋ยวพามาดู เป็นโช้ค pot อันนี้เป็นโช้ค pot แท้นะครับ ทุกคนเออสูงก็จะประมาณ อ่าสองร้อยแปดสิบมิลนะเออประมาณนั้นแหละครับ ทุกคนอย่างหลังก็สี่สิบห้าทับเก้าสิบนะครับ ทุกคนหน้าหลังรางก็เป็นรางธรรมดานะครับ ทุกคนหรือว่าล้อนะครับ ทุกคนเออเป็นล้อธรรมดานะครับ เออเนี่ยแบบลื่นๆนะครับ อันนี้ยังไม่ใส่สตอกสเตอร์อะไรนะครับทุกคนเนี่ยเนี่ยลื่นๆลื่นๆ <coughs> เดี๋ยวต่อมานะครับ ทุกคนก็ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ทุกคนนี่ อันนี้ก็เป็นอาร์มยนต์ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ทุกคนว่ามันเป็นแบรนด์ของอะไรนะครับ ทุกคนก็ ผมสั่งใน Lazada นะครับ ทุกคนเออประมาณ กี่ร้อยกว่าบาทนี่แหละเออนี่ เบาะป้อมนะครับ ทุกคน ช่าง ช่างอะไรวะเนี่ย ช่างช่างบ๊อบบอกหรือว่าอะไร เอออันนี้ นี่นี่ ถังไม่มีอะไรนะครับ ทุกคนนี้ ก็ดูธงนะครับ ทุกคนนี้ เรือนเรือนเป็นเรือนเริ่มนะครับ ทุกคนเออ อันนี้จะเป็นแต่ แต่ปากเออเวลาเราใส่ปากเนี่ยปากเรือนอะไรนี่เออประมาณนั้น อันนี้จะเป็นสเต็ป อ่าห้าสี่ แคมแต่งนะครับ ทุกคนเออ ข้างล่างหรือว่าช่วงล่างเดิมเดิมเดิมหมดเออเนี่ยทุกคนดูทรงมา เนี่ย อันนี้จะเป็นโครงไก่นะครับ ทุกคนเออผมไม่ได้ทำเป็นโครงไก่นะ มันก็ทรงมันก็เอาเรื่องนะครับ ทุกคนนี่ ได้นะผมว่าเออได้อยู่นะเออ สำหรับใครที่อยากไปทำนะก็ หมดตังก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทุกคนสำหรับผมก็ ปั้นใหม่นะครับปั้นทั้งคันเลยนะครับเออผมปั้นทั้งคันเลย ก็ประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ ทุกคนเออ ก็ถือว่าหมดไปเยอะนะเออ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์นนเลสซิ่งนะครับนนทุยนนเลสซิ่งเออนี่ อันนี้ก็จะเป็น ชุดไดสตาร์ทอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ทุกคนเออทำเอาแบบสวยๆเออ พวกเครื่องนี่จะเป็นของ เอส สี่ นะเออ นี่นี่นี่ดูอันนี้แผ่นซักของร้อยยี่สิบห้านะครับทุกคนพร้อมกล่องนี่แต่ว่าใช้ได้นะครับทุกคนเออแต่ว่าติดปกติเลย นี่ อันนี้เครื่องก็ติดปกติก็ยังไม่มีท่ออะไรนะครับทุกคนผมก็เลย ไม่ได้ให้ได้ฟังเสียงนะครับทุกคนเออต้องรอคลิปหน้าก่อนนะทุกคนเออ เนี่ย ทรงก็จะออกประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวให้ดูนะนี่นี่เออเอนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับทุกคนแค่มา แจกทรงรถโครงไก่ของเรานะครับทุกคนเออ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมชมคลิปต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมา อ่าคลิปต่อไปว่าถ้าได้ท่อแล้วเดี๋ยวเราจะมา อ่าถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าเสียงมันจะออกเป็นยังไงนะครับทุกคนเออเดี๋ยวเราไป ชมพร้อมกันคลิปหน้านะครับทุกคนเออบ๊ายบาย